สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมน้อง Sho Chanel นะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Roblox Map ไอ Anime Hunter นะครับทุกคนนะ ก็วันนี้ก็จะมาบอกอัปเดตใหม่นะครับทุกคนก็ ที่มีอัปเดตมาใหม่ก็ น่าจะเป็น ในเรื่องของร้านค้านะครับผม เพิ่ม rank มา2 rank เนาะ แล้วก็เพิ่ม พวกนี้มาอย่างละ1หรือเปล่า แล้วก็สัตว์เลี้ยงก็สามารถใส่ได้16ตัวแล้วนะครับทุกคน แล้วก็ในเรื่องของแมปใหม่นะครับทุกคน ก็ตรงนี้ แมปเป็นแมปของ XAO นะครับทุกคน แล้วก็ อันนี้ไม่เกี่ยว เดี๋ยวดูก่อนนี่ แล้วก็เป็นเรื่องของตัวละครลับด้วยนะครับทุกคน นี่นะ นี่ มีตัวเพื่อนพระเอกแล้วก็ใครไม่รู้จำไม่ได้ แล้วก็เพื่อนพระเอกอีกคนนึงแล้วก็ อาซึนะแล้วก็ไอ้ 0.1 ไม่รู้ใครนะครับที่จริง 0.1 ต้องเป็นคิริโตะไม่ใช่เหรอวะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปในเรื่องของ ตัวละครลับนะทุกคนนะเดี๋ยวแป๊บนึงหาก่อนอ๋อนี่ ก็มาในด้านตรงนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็เดินตรงไป อ๋อยังไม่ตก ขอโทษครับพูดคำถามสั้น ขอปิดเรื่องก่อนเกะกะ โอเคนะครับเมื่อออกมาตรงนี้แล้วเนาะ โอ้พอออกมาตรงนี้แล้วแหลกตุ๊กทีเลย แล้วก็เดินมาตรงนี้นะครับทุกคนนี่ ใช้ หยดม่วงอยู่ที่ 3 QB นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวจะสุ่มให้1ครั้งเนาะมีพอดี นี่ ผมออกไว้นะครับทุกคน โอเค แล้วก็ในเรื่องของต่อไปก็คือบอสนั่นเองนะครับผม นี่นะ ในเรื่องของบอสก็มันจะ drop กิมปิดตรงนี้นะครับทุกคน คือพอฆ่าบอสปุ๊บมันก็จะ buff ไปที่ห้องแล้วมันก็จะสุ่มให้เลยนะครับ ก็ สมุดอันที่มากที่สุดก็เป็น58นะครับนี่อันนี้ นี่ คูณ58นะครับทุกคน นี่ ก็เป็นอันนี้เลยนะครับทุกคนอันที่ดีที่สุดเนาะ แล้วก็ มีพวกฟาร์มหยดม่วงฟาร์มสายฟ้า แล้วก็ ไอ้ฟาร์มอะไรนั่นน่ะตรงหมัดเนี่ย ตรงนี้คือ ฟาร์มคูณ5เลยนะครับ บวก3อันนั้นนะ บวก35อ๋ออันนี้ไม่ใช่นะอันนี้เนี่ยอันที่ยกกำลังนั่นคืออะไรไม่รู้นะ แล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูที่หยดม่วงก่อนนะครับว่าหยดดีเท่าไหร่เนาะ นี่เลย ขอเปิดก่อนแล้วก็ไปใส่สมุดก่อนนะทุกคน ไม่ใส่สมุดก็จะอยู่ที่3 ทีนะครับทุกคน แล้วถ้าใส่สมุดของอันนี้ล่ะ ก็จะอยู่ที่41นะครับทุกคนนะ แล้วถ้าเอาเป็นอันนี้ล่ะ ก็จะอยู่ที่60นะครับทุกคนโอเค60ทีเนาะ แล้วก็ในต่อไปก็มาดูตรงนี้ต่อนะ เดี๋ยวจะพาไป บินที่คูณสายฟ้า อันนั้นนะ นี่ตรงนี้เลยนะครับทุกคน นี่ผมอยู่ในเซิร์ฟวีนะ นี่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ ถ้าเกิดไม่ใส่นี่ก็ จะเพิ่มอยู่ที่ 1.32x เลยนะทั้งที่ คือผมจริงๆคือผมได้แค่ 44 QN เองนะ นี่คือนี่ได้1ที แล้วถ้าเกิดใส่นี่ล่ะ ก็ตรงนี้ผมตีอยู่ 1 XP นะ ตรงนี้แต่ตรงนี้ได้ 30x อะไรเลยนะครับทุกคนนะโคตรเยอะ แล้วก็ตรงนี้เป็น58เนาะ ผมตีอยู่ที่77นะ แต่ตรงนี้ตีอยู่ไม่ใช่ดิตรงนี้ตีอยู่ 2 XP เหรอ ตรงนี้ตีได้ถึง77เลยนะครับทุกคนนะโอ้โคตรเยอะอะทุกคน แล้วก็ในเรื่องของการอัพอันใหม่นะทุกคน โอ้ยตกอีกแล้ว ตกบ่อยๆ โอเคขึ้นได้ละโอเค นี่มันจะมีทั้งหมด2ทิศนะ นี่คือทิศแรก อะไรวะ อ๋อมีแค่ทิศเดียวหรอ อ๋อนี่คือตรงนี้นะครับทุกคนนี่350เนาะ โอเค แล้วก็ ผมจะมาลองสัก20ครั้งเมื่อคืนผมสุ่มไม่ได้ทั้ง5ดาวไม่ได้ทั้งโอกาส 5% และ6แล้ว 0.1 เลยนะทุกคน มาดูกันว่าผมจะได้ไปใน20ตัวนี้ เดี๋ยว ปิดตรงนี้ก่อนออโต้ไว้ก่อน ตัวที่2นะครับทุกคนมาดูตัวที่2กัน ก็ยังเกลือ มาดูตัวที่4กัน พวกนี้มันจะไม่เข้าในกระเป๋าผมนะครับเพราะว่าผมปักหมุดไว้เนาะ มาดูตัวที่5กันนะ แล้วก็ตัวที่6แล้วก็ตัวที่7แล้วก็ตัวที่8ได้เพื่อนพระเอกมานะครับทุกคน แล้วก็ตัวที่9อู้ว้าวเพื่อนพระเอกมีโอกาสออก 15% นะครับทุกคนนะ แล้วก็ตัวที่10อู้ได้น้องสาว ของพระเอก ตัวที่11โอ้ได้เพื่อนพระเอก ตัวที่12ตัวนี้ออกมีโอกาสออก 40% อยู่บนสุดด้วย ตัวที่13ตัวที่14 ตัวที่15ได้อาซึนะสักอันก็ยังดี ตัวที่16นี่ ได้น้องสาวพระเอกแล้ว ตัวที่17อาซึนะมาหน่อย โอ้เพื่อนละ น้องสาวพระเอกอีกแล้ว ตัวที่18ตัวที่19น้องสาวพระเอกแล้ว ตัวที่20ใครไม่รู้คนจำไม่ได้ แล้วก็โอเคครับ สุ่ม20ตัวไม่ได้นางเอกเลยนะครับ คิริโตะถ้าทำเป็นสีม่วงแล้วก็จะอยู่ที่364นะครับทุกคนนะ อยู่ที่ 364M นะครับ แล้วก็อาซึนะถ้าทำเต็มก็อยู่ที่336นะครับทุกคน แล้วก็ อ้าวเหี้ย ทำไมมันเข้ามาในตัวหมดเลยวะเนี่ย มันน่าจะไม่เข้าสิ นึงขอลบพวกนี้ทิ้งก่อน แล้วก็คิริโตะอยู่ที่ ถ้ายังไม่ทำเป็นสีเลยนะครับ ก็อยู่ที่65เนาะ โอเค มีเพียงแค่นี้หรือเปล่านะ อ๋อ แล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับทุกคน เดี๋ยวมานี่ก่อน แล้วก็ในเรื่องของแรงหมัดตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนนะ ก็จะเพิ่มมา2แรงนะทุกคน ตรงนี้ผมตก B นะครับทุกคนนะ ผมยังไม่ปลดล็อกเลย ยากยาก โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ